วัดจุฬามณี ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน ห่างจากเมืองพิษณุโลกประมาณ 5 กิโลเมตร อยู่ในเขตปกครองหมู่ที่ 2 ตำบลท่าทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก การเดินทางจากตัวเมืองพิษณุโลกไปทางทิศใต้ ตามถนน ราว 5 กิโลเมตร ในสมัยโบราณเส้นทางน้ำมักจะเป็นที่นิยมกัน เพราะรวดเร็วกว่าการเดินทางบกโดยเรือเส้นทางน้ำราว 8 กิโลเมตร ในปัจจุบันเขตที่ดินวัดเหลืออยู่ราว 73 ไร่ 1 งาน 86 ตารางวา บางส่วนเป็นบ้านเรือนราษฎร และสาธารณประโยชน์ เช่น โรงเรียนและถนน อาณาเขตมีดังนี้ ทิศตะวันออกติดโรงเรียนวัดจุฬามณี ทิศตะวันตกติดแม่น้ำน่าน และพื้นที่เกษตรกรรม พื้นที่วัดจุฬามณี ซึ่งใกล้เคียงกับพื้นที่เมืองพิษณุโลก ในทางเหนือของเมืองประมาณ 7 กิโลเมตร แม่น้ำแควน้อยไหลมารวมกับแม่น้ำน่านบริเวณวัดเกาะแก้ว แต่แนวแม่น้ำแควน้อยสายเดิมนั้นไหลผ่านเลยตัวเมืองพิษณุโลกออกไปเป็นระยะทางราว 5 กิโลเมตร จึงจะไปรวมกับแม่น้ำน่าน ที่บริเวณบ้านวัดหงส์ รอยต่อระหว่างอำเภอเมืองพิษณุโลก และอำเภอเมืองพิจิตรปัจจุบัน เมืองพิษณุโลกสมัยโบราณ จึงอยู่ระหว่างแม่น้ำสองสาย รวมทั้งพื้นที่วัดจุฬามณีด้วย จึงอาจเป็นที่มาของคำว่า เมืองสองแคว สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี พุทธศักราช 2318 อาแซวุ่นกี้เป็นแม่ทัพพม่าเข้าล้อมเมืองพิษณุโลก พระเจ้ากรุงธนบุรี ยกทัพขึ้นไปช่วยและตั้งค่ายหลวงที่ท่าทราย หมื่นเสมอในราช ตั้งค่ายที่วัดจุฬามณี และค่ายอื่นๆอีก ชักปกกาถึงกันโอบทัพพม่าไว้ ในระหว่างสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงผนวดอยู่ ได้เสด็จธุดงค์ไปเมืองพิษณุโลก สวรรคโลก และสุโขทัย และนำศิลาจารึกและพระแท่นมนังคศิลา มายังกรุงเทพ เมื่อขึ้นครองราชย์แล้ว พระองค์ได้เสด็จอีกครั้งหนึ่ง พุทธศักราช 2409 และทรงหาวัดจุฬามณี แต่ไม่พบ สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เสด็จเลียบมณฑลฝ่ายเหนือ และได้ประทับที่เมืองพิษณุโลก ทรงหล่อพระพุทธชินราชจำลองมาประดิษฐานที่วัดเบญจมบพิตร ต่อมาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนลพบุรีราเมศวรเสด็จตรวจราชการมณฑลฝ่ายเหนือ และพบวัดจุฬามณี เป็นวัดร้างพร้อมทั้งการพบศิลาจารึกหลังมณฑป จึงคัดอักษรส่งให้หอสมุดวชิรญาณ วัดจุฬามณีจึงเป็นที่รู้จักขึ้นมาก สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จเมืองเหนือและพระราชนิพนธ์เที่ยวเมืองพระร่วง มีข้อความที่เกี่ยวกับวัดจุฬามณีดังนี้ วัดจุฬามณียังมีที่ดูได้มาก ของควรดูอยู่ในลานกว้าง1 เส้น 4 วา ยาว 217 วา มีกำแพงแก้วก่อด้วยอิฐสูง ทิศตะวันตกมีพระอุโบสถก่ออิฐ ด้านตะวันออกมีวิหารใหญ่ ผนังอิฐแต่เสาเป็นแรง มีผนังมณฑปมีศิลาจารึกภายในซุ้ม วัดนี้เป็นวัดโบราณที่มีอยู่ก่อนสมัยพระบรมไตรโลกนาถได้ทรงมาปฏิสังขรณ์และพระวิหารเพิ่มเติมขึ้น พระเจดีย์กลางยังคงมีอยู่แต่เดิม วัดจุฬามณีเป็นวัดร้างจนถึงพุทธศักราช 2473 มีผู้ศรัทธาและสร้างศาลาและอาคาร พร้อมกับพระสงฆ์เริ่มมาจำพรรษา กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 53 ตอนที่ 34 กันยายน พุทธศักราช 2479 และดำเนินการบูรณะให้มั่นคงในปีพุทธศักราช 2530 กรมศิลปากรมอบให้หน่วยศิลปากรที่ 3 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงนิพนธ์วัดจุฬามณีในเมืองพิษณุโลกความว่า วัดจุฬามณีอยู่ฝั่งตะวันออกเฉียงใต้เมืองพิษณุโลก ลงไปทางเรือสัก 8 กิโลเมตร วัดนี้สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงสร้างเมื่อพุทธศักราช 2007 สร้างตรงที่เมืองเดิมแต่ครั้งขอม และแปลงเทวสถานของขอม เป็นพระปรางค์ระหว่างพระอุโบสถกับพระวิหารหลวง ครั้นสร้างเสร็จและเมื่อ พุทธศักราช 2222 สมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้โปรดให้เอาผ้าวัดรอยพระพุทธบาทณเขาสุวรรณบรรพต และจำลองรอยพระพุทธบาทแผ่นศิลาไปประดิษฐานไว้ณ วัดจุฬามณี วัดจุฬามณีที่เห็นจะสร้างไม่ได้มีผู้ใดเห็นศิลาจารึกนี้มาช้านานทีเดียว จึงเข้าใจกันว่าอยู่กรุงเก่า ได้ทราบว่าครั้งรัชกาลที่ 4ได้เที่ยวค้นหาวัดจุฬามณีในกรุงเก่าจึงไม่พบหลักฐาน พระราชพงศาวดารศักราช796ปีขาน ชะศก พุทธศักราช1977แต่ฉบับหลวงประเสริฐ พุทธศักราช1991สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถสถาปนาพระมหาธาตุและพระวิหาร ชื่อวัดพระราม ศักราช808ปีขานอัฐศก พุทธศักราช1989แต่ฉบับหลวงประเสริฐ พุทธศักราช2003พระยาเฉลียงนำมหาราชพระเจ้าติโลกราชมาเอาเมืองพิษณุโลก เข้าปล้นเมืองมิได้ ศักราช810ปีมะโรงสำเร็จทิศกพุทธศักราช1991แต่ฉบับหลวงประเสริฐ พุทธศักราช2007สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถสร้างวิหารวัดจุฬามณีศักราช811ปีมะเสงเอกศก พุทธศักราช1992ฉบับหลวงประเสริฐ พุทธศักราช2012สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเจ้าทรงผนวดวัดจุฬามณีได้8 เดือนแล้วลาผนวด กำแพงแก้วมีขนาดกว้าง 49 เมตร ยาว 113 เมตร สูง 1.6 เมตร หนา 1.15 เมตร ก่อด้วยอิฐสร้างล้อมรอบศาสนสถานทั้งหมด ในส่วนของกำแพงแก้วยังไม่ได้ดำเนินการศึกษาทางโบราณคดี และบูรณะเช่นเดียวกับพระอุโบสถและวิหาร ทางเดินปูอิฐ พบบริเวณริมถนนพระบรมไตรโลกนาถ ผ่านทางทิศเหนือของวัดเนินพระตำหนัก ตั้งอยู่ทางขวา แนวทางเดินต่อเนื่องไปจนถึงท่าน้ำแม่น้ำน่าน ยาวราว 400 เมตร เนินพระตำหนัก ตั้งอยู่นอกเขตกำแพงแก้วทางทิศเหนือของวัด พบฐานอาคารก่อด้วยอิฐสองแห่ง รูปสี่เหลี่ยมขนาด 9 คูณ 12.70 เมตร และสระน้ำอยู่ด้านข้าง ซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่าอาจเป็นตำหนักของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ อย่างไรก็ตามลักษณะมีฐานชุกชี ฐานพระไม่น่าจะเป็นพระตำหนัก ซึ่งพระตำหนักน่าจะเป็นอาคารเครื่องไม้มุงกระเบื้องมากกว่า สระน้ำตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของวัดจุฬามณี ประมาณ 60 เมตร จำนวน2แห่ง โดยตั้งอยู่คู่กัน มีขนาดประมาณ 45 คูณ 45 ทั้งสองสระ ลักษณะสระน้ำแบบนี้มักจะพบในกลุ่มเมืองสุโขทัย เช่น วัดพระพายหลวง วัดมหาธาตุ เป็นต้น